สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ SATEL Channel คลิปวันนี้เป็น อี พี สามร้อยสามสิบสอง ครับ จะมาแจ้งข่าวครับ ช่องรายการสารดีจะยุติการออกอากาศทางแพลตฟอร์มดาวเทียมครับ ทางระบบ KU Band แล้วก็ C Band นะครับ ก็จะยุติการออกอากาศตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปครับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก็จะไม่มีช่องสารดีในหมายเลข เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ไม่ต้องกดหานะครับ เพราะว่าเขาได้ยุติการออกอากาศแล้วนะครับ ต่อไปมาดูช่องที่จะมาแทนนะครับ มาดูช่องที่มีคอนเทนต์คล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นช่องหมายเลข เก้าสิบ ครับ กดหมายเลข เก้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นช่อง DOONEE ที วี ครับ หมายเลข เก้าสิบ ก็สามารถมารับชมคอนเทนต์บางอย่างได้ จาก ช่องนี้นะครับ หมายเลข เก้าสิบ ครับ จริงๆ PSI ในระบบ KU Band นะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่กับกล่อง PSI S ทู X เอช ดี นะครับ ใช้กับจาน KU Band นะครับ ก็จะมีช่อง PSI ก็จะมีช่องสารดี สอง และ สาม อยู่ที่หมายเลข สองสองหนึ่ง นะครับอีกช่องหนึ่งของช่องสารดีครับ ก็กดไปที่ สองสองหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นของสารดี สาม ครับผม อ่า แล้วก็หมายเลข สองสองศูนย์ นะครับ สารดี สอง นะครับ ก็จะมี สอง ช่องนี้อยู่ครับ แถมท้ายนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้จะมาแนะนำปุ่มเมนูลัดสำหรับแฟนช่อง Top New ที วี ครับ ก็สามารถกดเมนูลัดได้นะครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ เมนูลัดที่อยู่ตรง เอ บี ซี นี่นะครับ ถ้าท่านไหนเป็นแฟนช่อง Top New ก็สามารถกดตัว F ได้เลยนะครับ ก็จะเหมือนช่อง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็กดตัว F เข้าไปได้เลยครับ กดปุ่ม F นะครับ ก็จะวิ่งไปที่หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับ ก็จะเป็นช่อง Top New ที วี ครับผม ก็กดตัว F ได้ครับ ก็เป็นการแนะนำเป็นการแนะนำปุ่มเมนูลัดบนรีโมทครับผม คลิปนี้จบลงแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องของเรามีปุ่มสมัครสมาชิกพิเศษแล้วนะครับ ก็สมัครกันได้ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ